โอเคครับกราบสวัสดีครับอยู่ผมภูสกายไลไซเฮดครับผมวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า GTA SAN ในเซิร์ฟเวอร์ของ Control City Roleplay นะครับผมอันแน่เคยรีวิวรอบนึงแล้วครับผมตอนนี้เซิร์ฟได้มีการอัปเกรดครับผม ก็ได้ย้ายจุดเกิดมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมก็ผู้เล่นตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าคนได้มั้งใช่ยี่สิบสองคนก็ตอนนี้เข้ามาครับผมก็เดี๋ยวนะเออแล้วก็ฟรี whitelist นะครับผมเข้ามาปุ๊บคุณกรอกชื่อเอ้ยคุณใส่ชื่อชื่อเสร็จปั๊บปั๊บใช่ป่ะก็นั่นเล่นได้เลยครับผมแต่ถ้าผ่านช่วงนี้ไปครับผมต้องไปขอที่ Discord นะครับผมผมเรามาเกิดเรามาเปิดเอ่อกาชากันเลยครับผมไม่ใช่กาชาดิเอ่อของเด็กของคำเด็กใหม่นะครับผมกดเลย N โอเคสิ่งที่ได้ก็คือคล้ายๆเหมือนเดิมก็ผมก็คือกาชาปองแล้วก็พวกน้ำต่างๆเครื่องดื่มน้ำต่างๆแล้วก็กระเป๋าครับผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยเย่โอเคนั้นเรามาส่งกาชาแล้วกันเถอะ วี เอฟ โอเคก็ใครแล้วผมพาไปดูงานมานะครับผมก็เหมือนว่าเอ่องานที่ผมตอนนี้เราไปทำน่าจะเป็นหอยนะครับผมตอนนี้น่าจะมีงานหลายอย่างเพิ่มมาแล้วครับผมโอเคตอนนี้มีแท็กซี่ด้วยเห็นไหมเออแล้วก็ที่เรียกรถเบิกรถนะครับผมนี่น่าจะเบิกฟรีมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจอันนี้เบิกฟรีนะครับผมใครไม่มีตังค์ก็เบิกมาเบิกตรงนี้ได้ครับผมโอเคเดี๋ยว mark ไปสักที่นึงก่อนนะครับโอเคครับงานถูกกฎหมายก็มีประมาณนี้เลยครับผมแหม่ส่วนนี้คืองานผิดกฎหมายนะครับผมไอ้มะพร้าวนี่ไม่เกี่ยวนะไอ้มะพร้าวกับอีเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะเฮ้ย <laughs> คือแอดมินบอกว่ามันสล็อตมันสล็อตมันไม่พอครับผมเขาเลยมาทำอย่างนี้แค่แทนนะครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวเราจะไปสักงานหนึ่งครับผมเดี๋ยวตัดไปตรงนู้นนะครับผมไป let's go โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงงานเก็บส้มแล้วครับผมก็ตัวนี้ไม่ต้องสมัครอะไรผมก็แค่กด N ครับผมอันนี้ผมรู้มันจำกัดเท่าไหร่นะโอเคเหมือนจะมีตลาดบ้างอันนี้ผมไม่รู้ตลาดมันจะอยู่ตรงที่เดิมหรือเปล่านะอืมก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมมี A I O U ด้วยคุณคุณนะสนามบินสนามบินจะเป็นเอ่อพวกตีกันเนาะอันนี้จะไม่ผิดตลาดเซิร์ฟเวอร์ตลาดเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่เดิมครับผมก็ไม่รู้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังโอเคข้างๆนี้จะมีเอ่อร้านค้าด้วยนะครับผมโอเคสามารถซื้อได้ทุกอย่างเลย Hell yeah โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตัดไปดูตลาดกันด้วยครับผมเดี๋ยวบอกว่าจะตัดสงสัยกูต้องตัดจบเหมือนเดิมใช่ไหม ตอนนี้เรามาถึงตลาดกันแล้วผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับผมเปลี่ยนแปลงแค่ระบบต่างๆ แล้วก็สถานที่ต่างๆครับผม ก็ใครที่ชอบเซิร์ฟนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม แล้วก็อย่าลืมเล่นกันเยอะๆนะครับผม ผมเล่นในเซิร์ฟนี้ด้วยนะ อืม แล้วก็เจอกันครับผม see you again goodbye hell yeah.